สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสุหม่องสุเจ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึงอยู่ ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ อยู่สุหม่องสุเจเนาะค่ะนี่คือ ของไปใส่ในกฐินของลิลลี่มื้อนี้มีหมักนาวจากต้นเนาะค่ะ มีกล้วยเขียวเนาะค่ะ ค่ะในมื้อกฐินนี่ตอนเช้าลิลลี่ก็ติดธุระเนาะค่ะไปขึ้นบ้านใหม่ของพี่สาวที่มาจากสหรัฐเนาะค่ะก็เลย บ่ได้เก็บภาพ ที่เพิ่นตั้งองค์กฐินที่แรกเนาะค่ะ
ครับครับครับ ครับ อ๋อครับครับครับโอเคโอเคครับ โอเคเนาะ ในช่วงไหนบ่ว่ากันนะครับในเรื่องการลงทานนะครับเพราะว่าพี่น้องเฮามาอยู่แล้วนะครับวันนี้เบิดมือแล้วก็เบิดคืนนะครับจนแจ้งจนฮอดมื้อเช้าพู้นแหละนะครับพี่น้องเฮาสะดวกตอนไหนเรียนเชิญได้นะครับสำหรับโรงทานนะครับ และการนายเกณฑ์รงค์นะครับ อันนี้นายเกณฑ์รงค์นี่รู้สึกว่าโอ้เป็นเฒ่าแก่ใหญ่อยู่ในปีนี้บุญกฐินเฮานี่นะครับเพิ่นกับบริจาคเงินมานี่เป็นเงินสดนี่ก็หลายร้อยหลายพันอยู่แล้วนะครับครอบครัวของนางนิ่มนี่นะครับนางหนูทองนี่นะครับก็รู้สึกว่าสิ2,000 3,000นะครับ อันนี้ก็ แล้วก็ยังมีโรงทานอีกนะครับนายเจนรงค์นี่หรือว่านายแจ็คนี่นะครับ แจ็คนี่ เพิ่นสิมีโรงทานนะครับชานมนะครับชานมหรือว่ากาแฟสดนะครับ อันนี้ก็นางน้อยนะครับพ่อเมียเพิ่นพ่อครอบครัวเพิ่นนั่นละนะครับ เพิ่งลูกเพิ่งเมียเพิ่งแม่นะครับมาทั้งกันนะครับ อันนี้พ่อครอบครัวเพิ่นนะครับสำหรับนายเจนรงค์นะครับเพิ่นก็สิจัดโรงทานมา ส่วนเวลาครับเพิ่นบ่ได้ลงไว้นะครับว่าสิเป็นตอนไหน
ไปเฮ็ดลำวงบ่ เฮ็ดลำวงบ่
นะครับว่า
โอ้สารระวงเท่านี้เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
ครับ นายนะครับเนาะนี่เนาะนาย ขวัญนะ
นี่คือแม่ครัวกลัวหม้อ เอาเลยค่ะ
เอาเร็วจ้า
ได้กินดีเนาะอยู่ครัวนี่
โอ้ย
ได้กินปลาเผา
ปลาเผากับเบิดแล้วโอ้ยมาเบิดแล้วปลาเผาก็ได้
มันเหลือยาคู่ เขาเลือกมากิน
อ่ะเอาเลยแซ่บเนาะ แม่ครัวมาจากกระบี่
กระบี่ค่ะ มาจากปากใต้ค่ะ
โอ้ยมีแต่คนหลงเสน่ห์อัน
บ่ทันได้ล่าง
หนุ่มเมืองมุกเด้อสองคนนี่
บ่ทันได้ล่าง
อันนี้มาจากขอนแก่นอันนี้มาจากกระบี่
สาวสาวกระบี่ ขอนแก่นมาจากกระบี่มาจากขอนแก่นค่ะ
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋มาอยู่มุกเฮานี่จักปีแล้ว
มาอยู่มุกดาหารนี่ก็ 28 ปีแล้วค่ะ
โอ้ เป็นจังได๋
มาอยู่ก็ดีค่ะ คนมุกดาหารนี่เป็นกันเองมากเลย แล้วก็ใจดีมากๆ อยู่กันฉันพี่น้องหมดทุกคน มาแต่ไหนก็เหมือนพี่เหมือนน้องอันเดียวกันหมดเลย
ให้เมืออยู่กระบี่สิเมือบ่
กระบี่ก็เมือ ก็เมือได้อยู่ แต่ว่าเป็นบางครั้งบางคราว เพราะเรามีหลักฐานอยู่ที่นี่แล้ว ลูกก็อยู่ที่นี่ สามีก็อยู่ที่นี่
แม่น แปลว่าถิ่มนะ หนุ่มมุกดาหารบ่ได้
เออ
สู้ๆ เด้อแม่ครัวเด้อ
จ้า สู้ๆ
ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศตักบาตรยามเช้าๆ เนาะค่ะ พี่น้องป้องปายก็มาตักบาตรในบุญกฐินเฮาเนาะค่ะ นี่คือเสร็จพิธีถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็มีการเลี้ยงข้าวปลาอาหารกับพี่น้องป้องปายเนาะ ที่มาร่วมในงาน เพิ่นก็ทานข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยเนาะค่ะ เพราะว่ากับข้าวก็มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะค่ะ บุญบ้านเฮา พี่น้องป้องปายมาเห็นสู่หน้าสู่ตาเนาะค่ะ
ใส่บูดๆ เนาะ เออ
โยนแหน่ โยนแหน่ โอ้ ลิลลี่คือสวยแท้มื้อนี้
ค่ะ นี่คือพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาวัด เพื่อมาสู่พิธีถวายกฐินเนาะค่ะ สำหรับในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมีถวายผ้าไตรนำเนาะค่ะ ซึ่งทุกคนที่บูชาผ้าไตรไปเพิ่นก็สิมีการถวาย ไผมีต้นเงินก็ถวายต้นเงินเนาะค่ะ ในมื้อนี้ ก็สิเห็นว่าพี่น้องมาหลายเนาะ ค่ะ ชาวบ้านโนนศรีเฮาก็ภูมิใจดีใจเนาะค่ะ ที่เห็นพี่เห็นน้องมาร่วมในงานมื้อนี้เนาะค่ะ ก็หลายๆ บ้านมาจากหม่องนั้นหม่องนี้เนาะค่ะ ก็สาธุอนุโมทนานำกันเนาะค่ะ
กฐินสามัคคี
กฐินสามัคคี
พร้อมด้วยบ้านใกล้ชิด
พร้อมด้วยบ้านใกล้ชิด
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
พระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินกับทั้งของบริวาร
ผ้ากฐินกับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว
รับแล้ว
จงกานกฐินด้วยผ้านี้
จงกานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พี่น้องชาวบ้านโนนศรี และบ้านใกล้ชิด
ใกล้ชิด
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะ หลังจากพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นกรานกฐินเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็เป็นว่าเสร็จพิธีเนาะค่ะ ทุกคนก็แยกย้ายกัน คือที่เห็นนี่คือเป็นของญาติโยมที่มาใส่ในกฐินนี่ เพิ่นก็สิให้บูชาอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ก็แป๊บเดียวก็เกลี้ยงเนาะค่ะ ทุกคนก็มาบูชาเอาเนาะค่ะ นี่คือตัวดีเนาะค่ะ
156,066 บาท อันคือรายรับนะครับ ส่วนรายจ่ายที่จ่ายไปแล้วนี่ 37,690 บาทนะครับ แต่ยังร้านค้า ร้านค้ายังบ่เคลียร์นะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือในขณะนี้ คงเหลืออยู่ 118,376 บาท 118,376 บาท อันนี้คือรายเหลือ แต่ยังบ่ทันได้หักค่าร้านค้า
อันนี้นะ คุณยายไส้
โดย
อันนี้เฉพาะในบริเวณเฉพาะอันโม่ทานกันเนาะ อันที่บ่อนโม่ไปต่างหากบ่อนไหนก็บ่ไล่ใส่กันบ่
ไล่หมดแล้ว
เออ บ่อนอันซุมประกาศไปตะกี้น่ะบ่ โอ้
รวมหมดเลย
บ่ บ่ฮะ อันนั้นเด้ซั่น อันบ่อนอันเขาเจ้า อันนั้นมาเนี่ย 20,000
อันนี้เอาไปขั่วได้ลาบใหม่
ใส่กันเบิด
ฮะ ใส่กันเบิด อันสอง อันสอง
ค่ะ พี่น้องปองปาย เป็นอันว่าเสร็จการเสร็จงานเนาะค่ะ ทุกคนก็มาเก็บมากู้สิ่งของที่เฮาเอามามื้อร่วมตั้งบุญกฐินเนาะค่ะ ในทุกๆโรงทานที่มาทานในงานกฐินนี่ก็มีหลายทั้งกลางเว็นกลางคืนเนาะค่ะ พี่น้อง ลิลลี่สิมาให้เบิ่งให้ชมในโอกาสหน้าเนาะค่ะ กับคืนรำวงที่ทุกคนถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะค่ะ กะนี่ก็สิมาให้เบิ่งให้ชมในโอกาสต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าในมื้อนี้ก็เป็นการเก็บสิ่งของที่อยู่ในงานที่เฮาจัดงานไปเนาะค่ะ เป็นการเก็บหน้าที่ไผหน้าที่มัน อยู่แม่ครัวก็ล้างหม้อล้างถ้วยเนาะค่ะพี่น้อง การนี้ลิลลี่ก็มีหน้าที่คือเก็บหม่องนี้เนาะค่ะ เป็นจั่งใดต้นแก้กับต้นมัด อันใดคัก ฮะ อันใดคัก ต้นแก้กับต้นมัดนี่
ต้นแก้ก็ง่าย ตัดโลด ต้นมัดมันต้องหาวิธี ต้นแก้บ่ต้องหาวิธี
โอ้ย คุณว่าดีเลย
<laughs>
เจ้าน้องเจ้า บุญบ่แล้วเมือบ้านบาปสิกินเด้อเพิ่นว่า แล้วแล้ววะนี่ เอามาลืออยู่ทางในห่มพี่ เอาเจ้าลิลลี่เจ้า บุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่ได้แหกออกได้คือไม้ผ่ากลางเด้อ
ไปพะล่ำได้บัดนี้
อ้าว
ได้บ่คุณป้า ได้บ่ ได้แล้วบ่คืนเด้
เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านางอยู่ในนี้
ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกความฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้ฮ้ายอยู่ตลอดมาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะ See you again tomorrow ค่ะ บ๊ายบาย